สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วครับกับในช่วงของแรงศรัทธาของทางช่องเฮงๆแสง channel มื้อนี้ก็ได้มาใหม่จองเพิ่งได้มา อันนี้ก็สิเป็นเหรียญ เหรียญมังกรนั่งพาน รุ่นคันฉ่องดูดทรัพย์ หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมวัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่ท่านได้สร้างในปีหกสาม แต่ว่าเบิ่งสวยงามมากครับ ขออภัยหลายครับ มันก็สิ มีลมจักหน่อยแสงบ่ค่อยนี่ปานใด อันนี้ก็สิเป็น เนื้อทองทิพย์ นะครับ สวยงาม เนื้อทองทิพย์ มังกรภู นั่งพาน มังกรภู ข้างบนก็สิ เป็น ตรงนี้ก็สิเป็นตาของ พระจำบ่ผิดท่านี่ก็ ถ้าเข้าใจ บ่ผิดก็สิเป็นตาของ หลวงพ่อพันธุ์ล่ะครับ นี่ข้างหลังก็สิสวยงามครับ จองมา เอ่อได้มาแค่เหรียญเดียวครับนี่เป็นเหรียญคันฉ่อง อันนี้คันฉ่องก็คือก็ เป็นของทาง ชาติจีน ไอ้ที่ว่า ป้องกันสิ่งชั่วร้ายดูด สิ่งดีเข้ามาครับ โบสถ์ก็สิเป็นหนึ่งเจ็ดศูนย์ ข้างหลังก็สิเป็นข้างล่างก็สิเป็นสิงห์แล้วสิเป็นตาประทับก็เลยมี ยันล้อมรอบคันฉ่อง แล้วก็สิเขียนหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนพศหกสาม สวยงามมากครับ อีกสี่ เหรียญเดี๋ยวผมก็จะมาให้เบิ่งแต่อันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ว่าผมมัก เหรียญสวยได้มาเหรียญหนึ่ง แกะซีลออกแล้วก็มาเฮ็ดให้เบิ่งครับ อันนี้ สวยงามเอาเบิ่งเต็มๆแกะออกเลยเพราะว่าผมก็สิเอาไว้ท่า เลี่ยมกรอบห้อยคอล่ะครับนี่ครับเหรียญเพราะว่ามันมีแค่เหรียญเดียว หายากครับ บ่แม่นว่าได้ง่ายๆล่ะครับเหรียญแบบนี้ หายาก ครับเบิ่งเหรียญเต็มๆเลยนี่งาม ใสงาม หมายเลขโค้ดกับหนึ่งเจ็ดศูนย์ สวยงาม เอาเป็นลายสวยงามมากครับแบบนี้ ขอบยา ลง ขอบ ก็จะเป็นสี ขาว องค์ตัวองค์ก็ รูปท่านก็จะเป็น ชุบเงิน อาบเงินอาบเงินเรียกอาบเงิน อาบเงินลงจีวร ลงจีวรสีเหลือง ข้างหลังก็จะเป็น ข้างล่างใต้ พานนั่งเพิ่นก็จะ เป็นพระราหู นะครับ สวยงามอันนี้ก็ได้ช่วยในด้านโชคลาภ การงาน หนุนดวงพลิกดวงชะตาชีวิต มีเหรียญเดียวก็จะเก็บไว้ถ้าใช้กรอบหอยข้อครับ นี่เอาสิ่งดีๆเข้าหาตัว สวยงาม นี่ ป้องกัน ภูตผีปีศาจได้ทุกอย่างนะครับ โค้ดก็ยิงเลเซอร์ นัมเบอร์ มีโค้ด สวยงามมื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้แหล้วครับ ก็ขอฝากติดตามไว้ อี พี หน้าผมสิมีหยังมาให้เบิ่งก็ขอฝาก กันไปเรื่อยๆครับมื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ